นี่นะคะวันนี้เราอยู่กับ KINGSTON FURY RENEGADE นะคะ DDR4 RGB ซึ่งเป็นแรมที่สร้างมาเพื่อการเล่นเกมอย่างแท้จริงจาก KINGSTON ค่ะ ถ้าจะพูดว่า KINGSTON FURY Renegade ตัวนี้นะคะ เป็นแรมตัวที่ดีที่สุดของ KINGSTON ก็คงจะไม่ผิดนะคะ เพราะเขาออกแบบมาให้เหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะนะคะ ทั้งไฟ RGB ที่มีหรือว่าการเล่นเกมที่ไม่เลือกข้างไม่ว่าจะเป็น AMD หรือว่า Intel เล่นได้หมดเลย นอกจากนี้นะคะแรมตัวนี้นะมันยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Infrared Sync นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเสียบเข้าไปในเมนบอร์ดแล้วเนี่ยเวลาที่เล่นไฟเนี่ยมันจะเล่นได้ต่อเนื่องและดีเยี่ยมนะคะ ซึ่งตัวนี้นะมันมาพร้อมกับ bus 4,600 นะคะ ค่าความหน่วงที่ CL15 ถึง CL19 และแรมตัวนี้นะคะเขาให้ความจุมาที่ 16 กิกค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันดุดันแสงสีสวยนะคะ รองรับทั้ง Intel แล้วก็ AMD นะ ตัว Intel ก็เป็น XMP ตัวที่เป็นชิปเซตใหม่จาก Intel นะคะ ส่วน AMD ก็เป็น AMD Ryzen รองรับทั้งสองค่ายเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วที่เขาเสียบกับเมนบอร์ดแล้วมันจะขึ้นเป็นสีแดงตรงนี้นะคะ เพราะงั้นแผ่น PCB ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมที่ระบายความร้อนนะ แล้วก็มีเขียนตรงนี้ว่า DDR4 อันนี้เขียนว่า KINGSTON FURY อันนี้เป็น Renegade แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัดลายให้เป็นแบบหยึกหยักแบบนี้นะคะ ให้ดูแบบเกมเมอร์เกมเมอร์แบบนี้เนาะ ซึ่งด้านหลังก็จะมีบาร์โค้ดแล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่า Fury ซึ่งตรงนี้จะเป็น RGB นะคะ ซึ่งในกล่องเขาให้มา 2 อันนะคะ 16 กิกก็เป็นอย่างละ 8 นะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เข้าไปในเมนบอร์ดนะคะ ดูสีสันแล้วก็ลองดูซิว่า bus 4,600เนี่ยมันเต็มแค่ไหนไปดูกัน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเห็นผลทดสอบไปแล้วนะคะ มาสรุปคุณสมบัติเด่นๆ ของ KINGSTON FURY Renegade DDR4 RGB ตัวนี้กันนะข้อแรกนะคะ เรื่องความสวยงามของ RGB ตัวนี้ให้เต็มๆนะคะ จากที่เห็นไปเนาะภาพที่ออกมาเนี่ย ไฟของเขาที่เล่นของไฟ RGB เนี่ยลื่นไหลมากๆเลยนะ ส่วนข้อ 2 ก็คือว่าตัวนี้มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Infrared Sync ซึ่งเป็นสีไฟของ KINGSTON FURY ตัวนี้นะคะ แล้วก็ข้อ 3 อย่างที่เห็นไปจะมีแผ่นอลูมิเนียมที่เป็นแผ่นระบายความร้อนตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็รองรับชิปเซตที่เป็น XMP จาก Intel นะคะ หรือว่าจะเป็น AMD ตัวนี้รองรับได้หมดเลย และข้อสุดท้ายนะคะแรมตัวนี้ก็เป็นแบบ DDR4 นะคะ เพราะฉะนั้นทำให้มีความหน่วงต่ำและทำงานได้แรงเต็มที่ จากคุณสมบัติทั้งหมดที่ไล่มานะคะทำให้ KINGSTON FURY Renegade DDR4 RGB ตัวนี้นะคะ ต้องเป็นขวัญใจตัวใหม่ของสายเกมเมอร์อย่างแน่นอนเลยนะคะและถ้าใครที่กำลังหาซื้อแรมตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่เพจของเรานะคะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม iHAVECPU ทุกช่องทางค่ะ คราวหน้าจะเอาอะไรมาฝากอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะนี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย